สวัสดีครับ เอฟ ซี มื้อนี้ ก็มาพบกันในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ที่เป็นคลิปสูตร มาครบล่างสูตรเก่านะครับเนาะอ่าสูตรเก่าก็หลุดไป อ่างวดที่ผ่านมานะครับเนาะหลุดไปแต้มหนึ่ง แต่ว่า อ่าสำหรับงวดนี้พ่อน้อยมาลองคำนวณเบิ่งแล้ว งวดต่อมาน่าสนใจอยู่เนาะครับเนาะน่าจะเดินเข้ามา อ่าที่ตำแหน่งเก่านะครับเนาะในตำแหน่งมาครบนะครับเนาะเพราะว่าผมก็ลองอ่าเฮ็ดเบิ่งแล้วนะครับเนาะลอง มาชนกันเฮ็ดชนกันเบิ่งกับ สูตรที่มาครบล่างสูตรใหม่นะครับเนาะก็น่าสนใจมากๆนะครับเนาะ ผมก็เลยอ่า จะมานำเสนอให้ เอฟ ซี ได้รับชมในคลิปนี้นะครับเนาะอ่าเพื่อ เอฟ ซี บางคนเพิ่นอาจจะชื่นชอบในตัวเลขที่ อ่าชุดมาครบล่างสองสูตรชนกัน นะครับเนาะ อ่าสำหรับก่อนอื่นก็ขอฝากคำเตือนก่อนครับเนาะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สำหรับ มาครบล่างสูตรนี้ก็เป็น สูตรเก่าอ่าที่ผ่านมาพ่อน้อยได้ลงให้ เอฟ ซี นะครับเนาะ กับเพิ่นก็ อดีตเพิ่นก็เดินดีนะครับเนาะนี่ครับเดินมาหกงวดก็เดินดีอยู่แต่ว่าเพิ่นสิมาหลุดงวดที่ผ่านมาหลุดไปแต้มหนึ่งนะครับหลุดไปหนึ่งตัวถ้ามีมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งเพิ่นก็สิมาครบล่างเลยเนาะครับเนาะ ถ้าได้เป็นสูตรหกตัวแต่ว่ามา งวดนี้พ่อน้อยก็มาคำนวณ ล่วงหน้าไว้เบิ่งว่า น่าจะเดินต่อบ่แต่ว่าพ่อน้อยก็มาคำนวณเบิ่งแล้ว ก็น่าสนใจนะครับเนาะสำหรับสูตรนี้ ขอ โอกาสให้เขาเดินต่ออีก จักงวดหนึ่งถ้างวดต่อมาถ้าบ่เดินเฮาก็จังค่อย โละโละออกเนาะเนาะเพราะว่าเฮาหลุดแค่งวดเดียวเฮาต้องให้โอกาสอีก ครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะ แต่ว่าสำหรับสูตรเก่าสูตรนี้งวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ อดีตเขาก็เข้ามายังบ่หลุดแต่ว่าเพิ่งมาหลุดงวด ที่นำลงช่องนะครับเนาะเดี๋ยวผมก็สิเฮ็ดสัญลักษณ์ไว้ว่าผมได้นำลง นะครับเนาะงวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาผมได้นำลงช่องไปก็คือ นี่ นี่นะครับเนาะเฮ็ดสัญลักษณ์ไว้ บัดนี้ อ่าผมก็สิ มาขอ อ่าขอปรับสูตร อันนี้คือขอปรับสูตรนะครับเนาะให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งนำกันว่าพ่อน้อยบ่ได้แก้ตัวเลขเนาะ แค่มาขอปรับปรับสูตรเพื่อให้สูตรได้เดินต่อนะครับเนาะ ก็คือ จาก ห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์พ่อน้อยก็ขอปรับ ให้มี เลขหนึ่ง อยู่ตรงนี้นี่ ปรับอีกตัวเดียวนะครับเนาะเพื่อให้สูตรได้เดินต่อก็คือว่า เลขล่างงวดที่ผ่านมาออกไปที่ หนึ่งห้านะครับเนาะออกไปที่ หนึ่งห้า นี่ครับ เพื่อสูตรจะได้เดินต่อถ้าบ่เดินต่อเฮาก็จังค่อยลบงวดต่อไปนะครับเนาะเพราะว่า ผมก็มาคำนวณเบิ่งแล้วว่า งวดนี้ก็น่าสนใจนะครับเนาะก็ ไปชนกันหลายสูตรสำหรับสูตรนี้น่าจะเดินกลับเข้ามาที่เก่านะครับเนาะ วันนี้สำหรับ งวดนี้เอา ผมก็สิวงแค่ อ่า นี่ครับตัวตัวที่เพิ่นเดินเข้ามาจริงๆก็คือ ตัวนี้นะครับเนาะ นี่ครับ เลขห้านี่ครับงวดงวดที่ผ่านมา เดินเข้ามาแค่เลขห้านะครับเนาะเลขหนึ่งนี่คือ อ่าผมขอปรับสูตรนี่ครับเลขหนึ่งนี่คือผมขอปรับสูตรใหม่นะครับเนาะ คือ ให้สูตร ได้ครบเนาะครับเนาะแล้วก็เพื่อจะเดินต่อในงวดต่อไปนะครับเนาะ สำหรับงวดนี้นะครับเนาะอ่าสูตรนี้เฮาก็สิใส่ตำแหน่งที่มาบวก คำนวณก็คือ หลักร้อยบนและหลักหน่วยบนนะครับเนาะ หลักร้อยบนก็คือหลักเลขหนึ่งเพราะว่า รางวัลที่หนึ่งออกไปที่หกหนึ่งสามหนึ่งศูนย์หกนะครับเนาะ เนี่ย อ่าหกหนึ่งสาม หนึ่งศูนย์หก รางวัลที่หนึ่งเฮาสิใส่หลักร้อยเลขหนึ่งและเลขหกมาบวกกันนะครับเนาะ สำหรับสูตรนี้งวดนี้งวดประจำวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเนาะก็ได้เลขหนึ่ง และเลขหกครับ มาบวกกันนะครับเนาะ เลขหนึ่งและเลขหก อ่าหกบวกหนึ่งก็เท่ากับเจ็ดก็จะได้ ก็จะได้เจ็ดนะครับเนาะก็จะได้เจ็ดเป็นตัวแรก พอได้เจ็ดเจ็ดไปบวกสองนะครับ เจ็ดบวกสอง นะ ก็จะได้เก้านะครับ เจ็ดแล้วก็แปดแล้วก็เก้าอ่าได้เก้าบวกสอง ได้เก้า เก้าแล้วก็ จะได้ ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็ สอง สามนี่คือพ่อน้อยขอ ปรับเป็นสูตรหกตัวนะครับเนาะงวดต่อมา ขอปรับเป็น สูตรสูตรหกตัวนะครับขอปรับเป็นสูตรหกตัวเพราะว่างวดที่ผ่านมา ทำเป็นสูตรห้าตัวแล้วหลุด อ่านี่ครับ มันไม่มีเลขหนึ่งขอเพิ่มเข้าไปปรับสูตรใหม่ งวดต่อมา เราจะต่อไปเราจะเป็นสูตรหกตัวนะครับว่างวด ประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเนาะจะเป็นสูตรหกตัวนี่ครับก็น่าสนใจนะครับนะงวดนี้ ก็ไปชน ในทางด้านหลายหลายสูตรทั้งสูตรปักหลักสูตร เดี๋ยวสูตร ปักหลัก ชุดใหญ่ชุด หลักสิบ ล่างและหลักหน่วยล่าง พรุ่งนี้พ่อน้อยจะสรุปให้นะครับเนาะพรุ่งนี้จะสรุปเลขล่างให้ ทั้งหมดนะครับเนาะ สำหรับเมื่อนี้เอาชุด ชน มาครบล่างสองสูตรไปก่อนนะครับเนาะไปชมก่อนว่าจะตรงกันกับ สูตรปักหลัก ล่างหรือเปล่าชุดใหญ่หรือเปล่านะครับเนาะ ไอ เอฟ ซี นำไป พิจารณาเบิ่งอีก หลายๆสูตรนะครับเนาะว่า ไอ เอฟ ซี ที่มักตัวใดเนี่ยนะครับเนาะ สำหรับ สูตร เดี๋ยวผมจะเขียนตัวเลขสูตรนี้แล้วก็ สูตรแรกนี่ครับสูตรแรกก็จะ ได้ที่ นะครับ วันนี้ ผมกตินำสองสูตร ครบราง ที่ได้ในงวดนี้นะครับเนาะ นี่ก็คือ นี่คือตัวเลขนะครับเนาะตัวเลขที่ได้ในงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเนาะ สองสูตรนี่ครับ อ่านี่คือสูตรเก่าก็จะได้หกตัวสูตรใหม่ก็จะได้เจ็ดตัวนะครับเนาะ เราจะนำมาชนกันงวดนี้นะครับเนาะว่าจะได้กี่ตัวเราจะจับคู่ให้ เอฟ ซี ด้วยนะครับเนาะ สำหรับสองสูตรอ่าพ่อน้อยก็ได้เขียน มาไว้เรียบร้อยนะครับเนาะครับพ่อน้อยก็ขออนุญาต ใส่กระดาษเก่า คือข้างหลังกระดาษที่พ่อน้อยได้ ทำสูตรแล้วสูตรที่มันหลุดนะครับเนาะ พ่อน้อยก็ได้ตัด กระดาษเพื่อเป็นการประหยัดต้นทุนนะครับเนาะประหยัดการประหยัดต้นทุน วันนี้พ่อน้อยกติมา อ่า ส้นให้เบิ่งว่าอ่า สำหรับสองสูตรนี้ ส้นกันตัวใดแน่นะครับเนาะชนกันตัวไหนบ้าง ก็จะมี เลขศูนย์นะครับ เลขศูนย์ แล้วก็ เลขเจ็ดนะครับ เลขเจ็ดแล้วก็เลขสองกับสามนะครับสองและสาม เลขหนึ่งกับเลขเก้าจะไม่มี อ่าสูตรนี้ห้ากับหกแล้วก็แปดนะครับไม่มี สรุปแล้วชนกันที่สี่ตัว นะครับ สรุปแล้วชนกันที่สี่ตัว สำหรับสูตรมาครบล่างทั้งสองสูตรนะครับเนาะ พ่อน้อยกสิมา ขอจับเลขออกมานะครับเนาะก็จะได้ อ่าเจ็ด นะครับก็จะได้เจ็ด แล้วก็ ศูนย์ สอง สามนะครับสำหรับ ตัวที่ชนนะครับตัวที่ชน เอฟ ซี อ่า ห้ามเลื่อนผ่านนะครับ จับตาดูนะครับเนาะว่า บางคนอาจจะชอบ อ่าแบบไหน แต่ว่า สำหรับพ่อน้อย มาตรวจสอบมาแล้วคือเลขเจ็ดนี่ที่ชนไปทางด้านหลักสิบล่างนะครับเนาะหลักสิบล่างที่เหลือก็จะชนไป สูตรปักหลักไปที่หลักหน่วยนะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมจะสรุป ชุดล่าง ชุดปักหลักให้นะครับเนาะ บานี้ ผมกสิมา จับคู่ให้ เอฟ ซี สำหรับคนที่ชอบที่ ชน สองสูตรก่อนนะครับเนาะ สำหรับเลขเจ็ดผมก็ให้อยู่ ทางด้านหลักสิบนะครับเนาะทางด้านหลักสิบนะครับก็คือ เจ็ดศูนย์ตัวแรกนะครับ คู่ที่สองก็คือ เจ็ดสอง นะครับ แล้วก็ ตัวที่สามก็คือ เจ็ดสาม สำหรับ ชน ก็สิได้ประมาณสามคู่นี่เท่านั้น สามคู่นี่ครับ สำหรับตัวที่ชน ได้สามคู่นะครับเนาะ บัดนี้ พ่อน้อยกะ มีอีกตัวหนึ่งที่ที่ชนอยู่ที่สูตรปักหลัก สูตรปักหลักชุดใหญ่นะครับเนาะชุดอ่า หลักสิบและหลักหน่วยล่างนะครับเนาะแต่ว่าอ่าสูตรสูตรเก่านี่เพิ่นคล้ายๆว่าเพิ่นมาครบหลักเพิ่นมาครบหลักนะครับเนาะ อ่ามาครบหลักมาชนกันกับสูตรปักหลักสิบล่าง วันนี้ผมก็สิขอดึง ตัวที่บ่ชนถ้าเกิด ถ้าเกิดสูตรนี้หลุดนะครับเนาะถ้าเกิดเลขเลขเกียรหลุดล่ะ อ่า เฮาก็อาจสิว่า อาจจะไม่ถูกนะครับเนาะ เพราะว่า ผมก็ชอบ เลขเก้านะครับเจ็ดและเก้าทางด้านหลักสิบนี่ครับ เพราะว่าไปชนชุดใหญ่นะครับเนาะผมก็ขอดึงเลขเก้าลงมาอีกตัวหนึ่งเป็นหลักสิบอีกตัวหนึ่งนะครับเนาะที่เหลือก็เป็นหลักหน่วยไปเลยนะครับเนาะ อ่า นี่คือเลขเก้านี่ครับ อ่าก็จะมาจับได้อีกแถวหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าสองนี่ครับ แล้วก็ เก้าสาม ก็จะไม่เยอะนะครับก็จะมีประมาณนี้เท่านั้น ก็จะไม่มี อีกแล้วสำหรับชุด มาครบสองตัวล่าง สองสูตรที่ชนกันนะครับเนาะแต่ว่า ถ้าว่าพ่อน้อยมัก ชุดใดนะครับเนาะ พ่อน้อยกะ ที่มักอยู่ สี่ชุด พ่อน้อยกะมักอยู่สี่ชุดนะครับเนาะว่าสามารถ สิตัดออกได้นะครับเนาะ แต่ว่าถ้าว่าให้พ่อน้อย มัก ก็คือ สี่ชุดนะครับเนาะ ก็คือ นี่ครับ สี่ชุดนี้เนาะครับเนาะ ถ้าว่าพ่อน้อย มักที่ชุดนี้ สำหรับผู้ใดสิเอาตัวนี้เป็นตัวรองเลขสามนี่อันนี้ครับ แล้วแต่ เอฟ ซี นะครับเนาะเพราะว่าพ่อน้อยก็ชื่นชอบ ในสี่ชุดนี้เท่านั้น สำหรับ อ่าสี่ชุดนี้ก็บ่ได้ติดเลขดับนะครับเนาะไม่ติดเลขดับสักตัวสักชุดนะครับเนาะ นี่ก็ไม่ติดเลขดับ ผ่านไม่มีติดเลขดับนะครับเนาะ สำหรับ ชุดมาครบล่าง สำหรับคลิปนี้ถ้าผู้ใดชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พ่อหน่อยด้วยครับเด้อจะได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้ เอฟ ซี ได้รับชมต่อไป ผู้ใดชอบก็จัดผู้ใดขัดก็ผ่านนะครับเนาะตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นที่พ่อน้อยได้เฮ็ดขึ้นมาก็ ตามสถิติของตัวเลขที่ จับขึ้นมา ได้นะครับเนาะสำหรับ ชนสองสูตรก็ได้ประมาณสี่ตัวนะครับ ผู้ใดที่จับ วินแบบใดก็แล้วแต่นะครับเนาะคันบ่มักตามที่พ่อน้อยจับให้นะครับเนาะสำหรับ เลข เลขเก้า พ่อน้อยก็สิ ขอเพิ่มเติม ในกรอบนอกนี่นะครับเนาะแต่ว่าก็บ่ได้ตัดทิมนะครับเนาะพ่อน้อยมัก อ่าทั้งเจ็ดทั้งเก้าเลยนะครับเนาะนี่ครับเพราะว่ามันอยู่ในสูตร สูตรเดินดีสูตรเก่านี่ครับ แต่ว่างวดที่ผ่านมาหลุดแต้มหนึ่งแค่นั้นแต่ว่างวดนี้พ่อน้อยคาดว่า น่าจะมีความหวังนะครับเนาะ ความน่าจะเป็น เอฟ ซี ได้พิจารณาเบิ่งนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ